สวัสดีตอนเช้าครับ หนาว น้ำท่าไม่ต้องอาบกันนะครับ เฮ้ยในเต็นท์มันอุ่นนะเนี่ย เย็นเลย โอ้ พี่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ออกไปแต่เช้ากี่โมงวะปอ พี่เขาออกกันไปกี่โมง
ออกไปตอน เมื่อกี้ออกไปข้างนอกตอน6:30ไม่มีแล้วอ่ะ
เหรอ
ไวมาก
เขาไปกันตั้งแต่6 โมงนะครับโอ้โหแสดงว่าเขาเที่ยวกันแบบว่าเอาคุ้มเลยนะ แต่เราก็เอาเที่ยวเอาแบบว่านอนที่แบบพักผ่อนสบายๆนะครับ ชิลๆเพราะว่า ไม่รีบอะเรามาเที่ยวอะเรามาพักผ่อนใช่ปะ เที่ยวเท่าได้ที่เที่ยวนะครับ ดู น้ำค้างน้ำค้าง น้ำค้าง เปียกชุ่มฉ่ำ เฮ้ยจริงเป็นอะไรกว่านี้นะ
แก๊สจะหมดอ่ะดิ หรือเตาจะพัง
ดูตาจะพังอีกแล้ว
จริงๆมันก็มีดีกว่านี้นะเตาอ่ะ แบรนด์อื่นก็มีนะ
ใช่ หรือว่าถ้าแบรนด์นี้ใครจะให้ใครมีอยู่ก็ได้นะเอาอันนี้ดีดีดีมากเลยบอกเลย ระหว่างนี้เราช่วงรอน้ำเดือดเรามาดูสภาพรถกันไหม ว่า จะได้คุยไปค่าเวลาว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับในทริปนี้นะครับ มันก็มีการ modify เพิ่มใช่ไหมปอ
ใช่แล้วครับผม
อัปเดต
เปลี่ยนใหม่บ้างเปลี่ยนอัปเดตอัปเกรด
ใช่ อัปเกรดนะ
อัปเกรด
มาดูกัน
อย่างแรกที่เห็นเด่นชัดคือล้อ
ล้อ
ยาง
ยางครับผมนี่เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับตอนแรกของเราคือ World Travel นะครับ ยาง World Travel ก็คือ ไอ้ด้าน14 ปีบอกเลยว่าในขอบตรงนี้ฉีกเลยครับแตกข้างด้านในก็แตกแล้วก็ยางเริ่มหมดก็เลยจำใจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็วงล้อก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นวงล้อเหล็กรู้ไหมทำไมเปลี่ยนใหม่เรื่องมันมีอยู่ว่าคือเราวิ่งกันไปไม่รู้จักเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วพอดีวันนั้นปอ ขับรถออกไปจากหน้าบ้าน จะไปกรอกน้ำใช่ไหม
ผลปรากฏว่า
เกียร์3แน่ผมปรากฏว่าเนี่ยดูที่แขน
นี่
นะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
คว่ำโอ้โห
นิดหน่อย
ไปไหนตอนไหนมาเป็นพันๆโค้งไม่เป็นไรคว่ำหน้าบ้านโอ้โหเซ็ง
หน่อย ไม่เป็นไร ทางเรียบด้วย
ทางเรียบด้วย
เกียร์3เท่านั้น <laughs> ก็คือเอารถอ่ะออกไป
เหรอแล้วคว่ำได้ไง
จะเอารถอ่ะขับออกไปเล่นแถวบ้านนี่แหละแล้วจะไปกรอกน้ำ
เออ
กรอกน้ำเนี่ยมันเป็นเครื่องกดน้ำอ่ะก็ขับไปปุ๊บ แล้ว ขวดมันปลิวโอ้ยขวดมันปลิวแล้วคว้าขวดเลยกลัวขวดปลิว
เออ เออ
แห
เรียบร้อย
พอเรามันแหกปุ๊บเราก็หันคืนปุ๊บพลิกเลยคว่ำ
คว่ำ
ตึ้งกระเด็นตุ้มดีนะไม่มีรถ
เออก็เลย ถูพื้นไปเลย
ถูพื้นไปหน่อยมันเป็นถนนแถวบ้านไม่ค่อยมีรถ
ดูนี่ฮะเนี่ยรอยเนี่ย
บ้าบอ
แผลคว่ำนะครับเนี่ยฮะคือซาเล้งนี่ไม่ได้เลย
แหกหมดเลยข้างหน้าดูมีติดสีถนนด้วยเหลืองทางหลวงอ่ะ
มีสีถนนด้วยนะโอ้โหนี่
เหลืองทางหลวง
ไอเหลืองทางหลวงครับ
<laughs>
อ้าวนี่ยังติดมือมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห
เต็มไปหมด
ด้านขวาบอกเลยว่าซี่ขาดหมดเลย
สีขาด
ซี่ขาดล้อเบี้ยวล้อหักเลยแล้วก็มันผุด้วยล้อก็อ่ะไหนจริงๆไม่อยากเปลี่ยนหรอกล้อเพราะว่ามันเป็น character นะเก่าๆ สรุปแล้วก็ต้องเปลี่ยนหมดเลย พอเปลี่ยนเสร็จครับยางมันใหญ่ขึ้นเบรกหน้าเราใช้ไม่ได้ปกติเรามีเบรกหน้านะเป็นเบรกยันนะครับผมเนาะ
ก็เลยต้องถอด
เนี่ย สองอันสรุปต้องถอดเบรกเลย นะครับเดี๋ยวค่อย modify เบรกใหม่จริงๆอยากมีดิสหน้าเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าอู่ไหนรับทำก็ทักมาหน่อยแต่ผมอยากจะใช้ขอบ21เหมือนเดิมนะไม่ใช้ขอบ17เพราะว่า พอใช้ขอบ17ปั๊บแล้วมันเตี้ยที่ตรง
ถอดไม่ติด
สะดือตรงกลางครับมันจะลงมาติดแค่นี้มันก็เตี้ยแล้วใช่ไหม แค่นี้เตี้ยแล้วเวลาขึ้นดอยขึ้นอะไรที่มันเป็นแบบว่าลูกรังลูกรังเป็นดินอะไรมาเงี้ยมันคอยจะติดนะครับสวิงอาร์ม ก็คือตอนแรกที่ฟากนู้นนะครับฉีก พอฉีกเสร็จปั๊บแกะออกมาโอ้โหข้างในนี่ฉีกขาดเละเทะหมดเลย เครื่องมันดึงแล้วรถมันหนักครับก็เลยเปลี่ยนดุมมาในตัวเป็นดุมเวฟ125นะครับผมเพราะว่า ดุมมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ลูกยางแกนกระชากที่มันชอบละลายบ่อยมันหาง่ายเพราะว่าของซูซูกิอันเก่าอ่ะมันหายากแล้วก็สิ่งที่ได้มาเพิ่มนะครับก็คือเป็นตัวนี้นี่กล่องไฟนะครับ ของช่างลิง CDI นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้อันนี้เขาส่งมาให้ผมฟรีเลยนะครับเขาบอกว่า ไฟ เรียบขึ้นนะครับแล้วก็ขับสนุกแน่นอน
แต่ดีขึ้นดีขึ้นเห็นผล
ดีขึ้นใช่ไหมคนขับ
ดีขึ้น
ก็ซื้อผ้าพันท่อมาครับ
เราพันทำไม
ตรงจริงตรงนี้มันเป็นข้อต่อครับ ข้อต่อเราก็เลยหลักๆเราก็อยากจะพันให้มันไม่อยากรั่วมันเสียบเฉยๆแล้วมันบานแล้ว ก็พันไปแล้วมันกันความร้อนเนี่ยนี่ผมสตาร์ทเมื่อกี้นะ เนี่ย จับคอท่อได้เลยนะอุ่นๆนะครับ เนี่ย
สเตอร์แถวบ้านมีแค่40 36
ใช่ อันนี้45 45ยังใหญ่นะครับผม ใหญ่แล้วก็ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ 45 คือรถหนักอะรถหนักด้วย แล้วก็ขึ้นเขาด้วย ขนาดนี้นะเอาจริงๆหนักๆขึ้นเขายังมีอื้อเหมือนกันนะครับ เหลือตอนนี้ยังไม่ได้ทำเครื่อง ใครรับทำก็บอกด้วยนะอยากยืดชักซะหน่อย อยากยืดชัก อยากใส่ดิสหน้าอะไรประมาณนี้ ก็อันนี้แต่อันนี้ไม่ได้ขอนะอันนี้เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับ เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว โอวัลติน พอแค่นี้เหรอ
แป๊บนึงครับ
โคตรเท่นะ แก้วคาร์บอนนะฮะ นี่คาร์บอนแท้ปะ
คาร์บอนแท้ครับผม
คาร์บอนแท้
หุ้มคาร์บอน
โหคาร์บอนเวนะครับโคตรสวย นี่ก็ต้องถ้าแบบ เข้ากับหลอดไทเทนะ แจ่ม อ่ะ
ดูเด้ง
กินได้เลย
<laughs> ใส่น้ำก่อน เฮ้ย
พอยัง อ้าวลืม
<laughs> กอกไม่พักเลย <laughs> พอแล้ว
เห็ นมันเยอะพอแล้วใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
โอเค เนี่ยชอบเยอะๆแบบว่า จิบแบบว่าหวานน้อยๆแล้วก็แบบเยอะๆอะไรประมาณนี้น้ำเยอะๆนะอุ่นๆดี
นี่เวลาดูเล่นแสงดูเล่นแสงนี่ วิ่งวิ่ง
เท่าไหร่เนี่ยแก้วเนี่ย
ใบละ 1,000 บาทครับผมถ้าบอกว่ามาจากเพจไปเรื่อยเปื่อยเราจะแถมหลอดไทเทให้ฟรี1ชุดครับผม
เฮ้ยจริงดิ
ใช่แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเอง
ซื้อไหนลาซาด้ามีขายไหมเนี่ย
Lazada ก็มีครับผม search คำว่า Carbon Way เข้าไปครับ
อ๋อ
จะมีเลย
ลาซาด้าเหรอ
ใช่ Lazada พิมพ์คำว่า Carbon Way เดี๋ยวมีหรือในแฟนเพจ Facebook Carbon Way มีแน่นอนครับผม
สายซิ่งสายซิ่ง
สายซิ่งสายซิ่งสายไหนก็ได้ดูโห
มันทนไฟไหมคาร์บอนเนี่ย
ทนครับผม
งั้นเอาคาร์บอนมาเคลือบกาวหน่อยดิ
มันเดี๋ยวกล้ามมันจะไม่ร้อนนะ
เฮ้ยล้ออะไรล้อคาร์บอน คาร์บอนกับ Kevlar นี่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับผ้าคาร์บอนลาย Kevlar แล้วแต่คนเรียก
Kevlar คือลายเหรอ
มันแล้วแต่คนเรียกบางคนก็เรียก Kevlar Kevlar มันติดปากอะไรเงี้ยบางคนก็เรียกแต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกคาร์บอนคาร์บอนเพราะมันเป็นผ้าคาร์บอน
ผ้าคาร์บอน
ใช่
โอเคตามนั้นรู้เรื่อง ชื่นใจอุ่นๆอุ่นปะ
ไม่อุ่น
ทำไม
ร้อนเลยล่ะ
เช้าๆนี่มันโล่งคอนะ เวลากินอะไรที่มันอุ่นๆเนี่ย มันเหมือนแบบว่า ล้างอะ <laughs> ล้างท่ออะ ไม่งั้นเสียงเราก็จะอู้อี้อู้อี้อะไรประมาณเนี้ย
จากการน้ำร้อน
เหมือนนักร้องอะเช้าๆเขากินน้ำขิง เช้าๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเอ้ยอยากจะออกเดินทางไปเที่ยวที่อื่นกันเช้าๆแล้วก็ มีน้ำค้างติดเต็มอย่างนี้นะครับผม ตามไฟชีตตามผ้าใบนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีเทคนิคดีๆนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับว่าการที่เราจะให้เจ้าน้ำค้างพวกนี้หายไวๆนะครับและเราสามารถเก็บเต็นท์ได้ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน สุดยอด ไม่แห้งให้มันรู้ไปครับผมโอ้โห มา หนาวเลยโอ้ยหนาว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  หนาวแล้วหนาวแล้ว ไม่ลืมอะไรนะ ไป เรียบร้อยครับ ออกเดินทาง วันนี้หลายสถานีเลยเดี๋ยวต้องไปแวะใกล้ๆก่อนเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวต้อง ไปแวะน้ำตกอุ่นนะครับ เก็บกระเป๋า
เชิญด้านหลังเลยครับ
เดี๋ยวเขาออกมาจ่ายนะครับ
อ๋อเดี๋ยวปีมาทักนี่แหละครับเต้นบ่เป็นหยังครับ
อ๋อครับ
วัด
ครับขอบคุณครับ เขาเจอถอยหลัง <laughs> มันต้องชิดเขามากครับเปิดประตูลำบาก เอาก็ชิดเลย ขยับใหม่ปะ แหมถ้ามันมีเกียร์ถอยหลังก็ work เลย แจม แมท ได้ป่าวะว่า ไป เราจอดรถจุดตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับผม ตรงนี้ที่จอดรถยนต์30มอเตอร์ไซค์20นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆที่ พักที่นี่นะ ไม่เสียตังค์นะครับ เนี่ยจุดคัดกรอง วัดนะครับ เราต้องเข้าตามทางนะครับ โอ้โห โล่งๆวันนี้วันอะไรปอวันนี้วันพุธปะเอ้ยวันอังคารใช่ไหม วันอังคาร โอ้โห ใสอะเขาบอกว่าที่นี่คือน้ำตกอุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองได้ว่าอุ่นแค่ไหน แหมไม่ได้เอาตัววัดมาเนาะ ภายในก็ ผมคิดว่าถ้าช่วงสถานการณ์ปกติหรืออะไรพอเห็นมีร้านค้าผมไม่รู้ว่าเขาอนุญาตให้มาปูเสื่อ รับประทานอาหารได้หรือเปล่านะแต่นั่งเล่นนะนั่งได้แน่นอนนะครับ คือ <laughs> ไม่อุ่น ยังไม่อุ่นยังไม่อุ่น น่าจะแถวๆตรงนู้นหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่าอุ่นนี่คือต้องไปลองใต้น้ำตกนะ <laughs> ต้องเปียกนะ
เพราะว่าอยู่นี้มันแช่ไง ต้นน้ำมันอาจจะแบบว่ามีอะไรที่แบบลงมาแล้วอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้สามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้นะฮะ เฮ้ยเดินไปตรงนู้นได้อีกนะอ๋อเส้นทางสำรวจธรรมชาติ เมื่อวานนะครับเมื่อวานเห็น คุณพี่เจ้าหน้าที่นะผมถามบอกว่าเล่นได้ไหมเขาบอกว่าเล่นได้นะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว ฤดูใบไม้ร่วงดูใบไม้ร่วงเต็มเลยอันนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าหน้าฝนอะไรประมาณนี้น่าจะน้ำเยอะอยู่แล้ว โอ้ เพื่อให้เกียรติสถานที่แล้วก็ จะได้ไม่ได้มีดราม่าอะไรเดี๋ยวผมไปถามพี่ให้แน่ใจดีกว่าว่าเดินลงไปตรงนู้นได้หรือเปล่านะครับถ้าเดินได้เดี๋ยวลงไป นะครับแป๊บนึงไปถามพี่เขาก่อนโอ้โหน้ำนิ่งๆใส่โต๊ะ สอบถามนะครับตรงนู้นเดินไปถ่ายข้างในได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อเดินได้เนาะตรงนี้มันเป็นทางสำรวจธรรมชาติเหรอครับ
ค่ะ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ จะเดินไปชมบ่อน้ำซับข้างบนนะคะ
ไกลไหมเอ่ย
ประมาณ 996 เมตรค่ะ ไปกลับ
อ๋อไปกลับก็ไปรอบหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ไปกลับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อบ่อน้ำอุ่นอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันอุ่นไหมหรือ
ตรงที่ตกลงมาอุ่นค่ะ
ยังอุ่นอยู่แต่คือช่วงนี้มันก็ยังเย็นไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ น้ำลำธารจะเป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำตกจะเป็นอุ่น
อ๋อ
คือมันจะแยกกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
แยกกันพี่สาวบอกว่า ลงไปถ่ายรูปได้ ถ้าสงสัยอะไรยังไงนะครับเวลาไปเที่ยวถ่ายได้ไหมลงมาแล้วได้ไหมอะไรเงี้ย แนะนำให้ถามเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อความสบายใจเพราะยังไงเขาอนุญาตแล้วแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเพราะบางที่นะเขาอาจจะลงไม่ได้ไงอาจจะปักป้ายห้ามลงแต่เราอาจจะไม่เห็นอะไรประมาณนี้ เราอาจจะได้ไม่ตั้งใจนะครับ โอ้โห สวยอะ ตรงนี้หนาวเฮ้ย ปอพอค่อยๆเข้าใกล้มามันเริ่มอุ่นเรื่อยๆเว้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เนี่ยพอเวลามาตรงนี้เริ่มอุ่นแล้วอะ โหชอบเลยเฮ้ยอุ่นแล้ว เฮ้ยผมไม่ได้โม้นะ บอกเลยว่าอุ่นนะครับ เฮ้ยทำไมตรงนี้เย็นตรงนี้อุ่นมันอ๋อมันผสมกันมาเฮ้ยตรงนี้อุ่นตรงนี้อุ่นตรงนี้อุ่น ตรงนี้อุ่น ตรงนี้อุ่นตรงนี้เย็น นี่ตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ยตรงนี้เย็น เฮ้ยตรงนี้อุ่นเอาละ โอ้โหโคตรเท่อะ ขอสัมผัสหน่อยสิ มาถึงขนาดนี้แล้ว ว้าว สุดยอดพี่น้อง โอ้โห ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โหฝั่งนี้เย็นเจี๊ยบอ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้เย็นฝั่งนู้นอุ่น ไม่ไงมันผสมกันด้านบนนะครับ ผมคิดว่าฟากเนี้ยจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่มันผุดขึ้นมานะครับแต่ตรงนี้อุ่นเฉยเลย โอ้ยตรงอุ่นๆอยากยืนแช่น้ำอยู่ที่นานๆ อยากอาบน้ำจริงๆเขาบอกว่าตรงนี้เล่นได้นะช่วงนี้ไม่เป็นไร เล่นได้ปกติครับ น้ำตกภูซางนะครับการเดินทางของสายน้ำอุ่นสายน้ำอุ่น น้ำตกภูซางคือเกิดจากน้ำใต้ดินไหลผ่านชั้นหินร้อนไหลออกจากบ่อเรียกว่าบ่อซับน้ำอุ่นตกลงสู่ผาหินปูนความสูง 25 เมตรก็คือตรงนี้นะครับกลายเป็นน้ำตกอุ่นที่มีอุณหภูมิประมาณ 35 องศาแล้วไหลรวมกับน้ำ เปื่อย เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนต่อไป
ของ
อ๋อก็คือตรงนี้ไง หล่อเลี้ยงชุมชน ใช่เนี่ยมาดูนะครับเนี่ยน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยไหลผ่านป่าเขาอะไรมาเรียบร้อยเนี่ยคือเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้านบนนี่แหละน่าจะเดินถึงตรงนี้แหละนะครับหินอัคนีและเก็บความร้อนเนี่ยอุณหภูมิประมาณ250องศานะลงไปใน 3,000 เมตรนะ3 กิโลครับผม น้ำผุดจากข้างล่างมา3 กิโล
คือเส้นทางเดินป่าคือลงไปใต้ดิน3 กิโล
ไม่ใช่เดินมาแค่ดูแค่แถวๆนี้ครับผมคาดว่านะ
อ่า
น้ำบาดาลได้รับการจะถ่ายเทความร้อนโห
อุณหภูมิ 250 องศา
วิเคราะห์ ใช่แล้วมันก็มารวมกับน้ำเย็นๆด้วยกว่าจะขึ้นมาก็เนี่ยเหลือ35เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เป็น ข้อมูลที่ เวลาเพื่อนที่ยังไม่เคยมานะเราก็สามารถเล่าให้ฟังได้ว่าเฮ้ยที่นี่ประวัติมันเป็นอย่างนี้นะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาเที่ยวครับผมค่าบริการถูกๆนะครับก็คือเสียแค่ค่าจอดรถตรงนั้นเท่าไหร่ไม่กี่สิบบาทวะ
20กับ30แบบมอไซค์20
20-30แต่ถ้าใครมากางเต็นท์นะก็
ครับเข้าฟรี
จริงเข้าฟรีเลยใครกางเต็นท์อ่ะ
คนละ20 บาท
20 บาท เมื่อวานเราเสียกี่บาท40
40 บาท
ทำไมถูกเช่นนี้ อุดหนุนอุทยานนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่า ตอนนี้ก็10 โมงแล้วนะครับสายแล้ว เดินทางต่อครับพี่น้อง อันนี้โมดิฟายกันใหม่นะครับที่ตั้ง
I pull into your driveway, it's a Saturday night.
รถเว้ยรถเว้ย
You look like a million bucks wearing that dress I like.
โอ้โห
You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows.
ลุยลุย
Let go like there's no tomorrow.
บ๊ายบายน้ำตกภูฟาง เดี๋ยวมาหาใหม่นะจ๊ะ
Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me.
สวยมากตรงนี้ เราจอดถ่ายรูปกันระหว่างครับ
There's a party in the backyard, dance your problems away.
ญี่ปุ่นเลยอ่ะ feel ญี่ปุ่นเลย
I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes.
วัดอยู่ข้างบน
Do you know how much I love you? Wanna see you smile.
โคตร สวยอะวิวตรงนี้ผมโคตรชอบเลยนะ
Where's the happy girl that I know with your heart on fire?
เยี่ยมเยี่ยม สวย
I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Dancing till it feels alright, all night. We're all about the good vibes, all about the good vibes. I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax.